แล้วครับ เรียบร้อย อินโนเวชั่นแมน
ไปได้จริงๆ
ท่าสุดท้ายนี่ต้องบอกว่าท่า Innovation Man จริง
ครับผมนี่ครับ นี่ครับสุดยอดครับ
เบรกเบรกเบรกแล้วจะเป็น ล้านครับมีความคิดดีๆดูนะครับว่าเขาจะมีสิ่งประดิษฐ์อะไรมานำเสนอและพร้อมอยู่แล้วในขณะนี้นะครับ คุณภาคกุ้ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก่อนจะมาทำรายการนี้ผมเนี่ยเดินทางไปทั่วสาธิตครับพี่ตาเพื่อไปรวบรวมไปหาเอาได้เลยว่านักประดิษฐ์ต่างๆที่มีของประดิษฐ์ที่เรียกได้ว่าเห็นปุ๊บเนี่ยนี่มันเพชรในตมชัด
ๆถูกต้องแล้วภาคกุ้งทำถูกแล้วคนไทยเรานี่นะเก่งเยอะแยะมากมายต้องได้รับการสนับสนุนโอเค
อันนี้ภูมิใจนำเหนออะไรเพราะว่าชิ้นแรกนี่ต้องแบบต้องโดนจริงๆ
อ้าวมา
เขาคนนี้ครับ
ครับ
จบมาจากวิศวะเครื่องกล
โอ้โหอย่างนี้อย่างนี้มีไอเดียแล้วมีไอเดียแล้ว
เดินเข้าคณะต้องเดินเบาๆนะฮะ
ทำไมอ่ะ
ระวังเครื่องตื่นเครื่องกรนอยู่ นะครับ
นอกจากจะมีไอเดียยังมีความตลกด้วยบอกให้ดูบอกให้ดูทุกวันจันทร์ทุกวันจันทร์
เขาชอบเรื่องประดิษฐ์มาก
อ่า
แต่ธรรมดาคือเขาจะใส่หน้ากากนะครับพี่พี่ตาครับ
นี่พูดเล่นหรือพูดจริงเนี่ย
เขาใส่
รายการเราของจริงนะรายการของจริงนะ
ผมถามเขาแล้วว่าทำไมไม่ถอดใส่จะใส่ทำไมเขาบอกว่า ผมต้องใส่ งงใช่ไหมครับ
งงมาก
ผมก็งงถ้างั้นไปพบกับเขากันเลย
มาแล้วมาแล้ว
ยิ่งใหญ่อลังการครับ เปิดตัว อลังการงานสร้าง โอ้โห
มาแล้วครับนี่คือนักประดิษฐ์พันล้านนะครับเนี่ย
โอ้โห
แค่เปิดประเดิมเริ่มต้นขึ้นมาแล้วล่ะครับคุณผู้ชมนักประดิษฐ์คนนี้เขาใช้ชื่อว่า อินโนเวชั่นแมน ครับ โอ้โหแล้วดูสิ่งประดิษฐ์ของเขาสิครับดูเหมือนกับว่าน่าจะเป็นสเก็ตบอร์ดที่ไฮเทคแตกต่างที่เราเคยเห็นแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคุณ Innovation Man คนนี้จะฝ่าด่านกรรมการสุดโหดเพื่อเป็นนักประดิษฐ์พันล้านได้หรือไม่
เดี๋ยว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  มันคืออะไรไม่รู้นะท่านผู้ชมแต่ว่าขณะนี้รายการของเราเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับนี่คือสิ่งประดิษฐ์นี่คือความคิดความอ่านที่เกิดขึ้นเรามาช่วยกันต่อยอดให้เขาเป็นนักประดิษฐ์พันล้านให้ได้คุณอุ้ยสถานการณ์จริงด้วย
ผมเป็น Innovation Man ก็คือเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่ที่ชอบ Innovation
นี่ไง
ถ้าเกิดเขาไม่เป็นอย่างนี้เขาไม่มีทางคิดเรื่องอย่างนี้ได้หรอกต้องปล่อยเขาไปก่อน
โอ้โห
แล้วปล่อยไม่ได้จริงเหรอ
เมื่อกี้ที่พูดไปทุกอย่างขอคืนได้ไหมเนี่ย
ต้องฟังเขาด้วยต้องฟังเขาด้วย อย่างนี้ครับใครที่มีสิ่งประดิษฐ์ก็แล้วแต่แต่คุณจะต้องมาสาธิตมานำเสนอในรายการของเราผ่านกรรมการของผมสองท่าน
มีกรรมการ
มีกรรมการไม่ใช่คุยกันเองไม่ได้แล้วจะมีการตรวจสอบกรรมการสองท่านมีดีกรีในการที่จะตรวจสอบมีคุณภาพถ้ากรรมการเห็นงานของคุณแล้วซื้อทั้งคู่ คุณจะมีโอกาสกลายเป็นนักประดิษฐ์พันล้านได้ เอาละครับกรรมการสองท่านของผมครับเชิญเลยครับ สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ เอาละครับแนะนำเลยนะฮะท่านแรกที่เดินนำมานี่นะครับเจ้าประจำของผมเลยนะครับก็ตั้งแต่ เอส เอ็ม อี ตีแตกอาจารย์ธัญวัฒน์ชัยตระกูลชัย อีกหนึ่งท่านท่านผู้นี้เนี่ยมีประสบการณ์เยอะแยะมากมายถือว่ามีประสบการณ์โดยตรง เห็นสินค้าเห็นอุปกรณ์เห็นสิ่งประดิษฐ์มาทั่วทั้งโลกเลยนะครับ
ครับ
ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัททีวีไดเรกจำกัดนะครับคุณทรงพลนะครับชันมาศกิจครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหผมรู้สึกว่าอย่างพี่ทรงพลนี่ผมดูแล้วโอเคทีวีไดเรกดูมาตลอดแต่อีกหนึ่งท่านนี่ผมรู้สึกไม่ค่อยดีกับเขาเลยพี่ตา
อ่า มันมีคดีกันมาตั้งนานแล้วล่ะ
เหมือนมีอดีตกันมาก่อนน่ะ
กรรมการสองท่าน
รักคู่แค้น
จะต้องซื้อทั้งคู่เพราะฉะนั้นอ้าวขายของกันเลยดีกว่า
อ๋อต้องซื้อ
อ้าว
Innovation Man โอ้โหมันทันสมัยนี่แบบไม่อยากจะคุยมันชื่อเรียกว่าอะไรครับพี่ติงบัณฑิตนะครับผม
สเก็ตบอร์ดไฟฟ้าครับ
สเก็ตบอร์ดไฟฟ้าหรือเรียกว่าสเก็ตบอร์ดปลอดเหงื่อครับอาจารย์
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณภาคกุ้งสเก็ตบอร์ดปกติเนี่ย มันต้องมีเหงื่อออกนะ แล้วก็นี่เนี่ยเนี่ยใช่ใช่อย่างเงี้ยมันต้องมีอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
นั่นคือสมัยก่อนครับ
มันไม่ดีตรงไหนมันไม่ดีตรงไหนก่อน
นั่นคือสมัยก่อนครับผมนี่เด็กเก็ตเลยเมื่อก่อนขายอยู่พันพุทธนะครับผม
ครับ
พกสเก็ตมาปุ๊บวางปุ๊บเหยียบเหยียบปุ๊บไถปืดปืดปืดสี่ห้าทีเท่านั้นแหละครับผม
เกิดอะไรขึ้น
ฮิปฮอปหอบเลยครับผมเหนื่อย
ในสเก็ตบอร์ดไฟฟ้าเนี่ยมาเริ่มคิดตรงที่ว่าหนึ่งอยากได้ยานพาหนะที่ไม่มีที่จับ
ฮะ
สองท้าทายตรงที่ว่าอ้าวแล้วเลี้ยวเลี้ยวเร่งเบรกอยู่ที่ไหน เราทำได้ทั้งหมดไหม แล้วก็สเก็ตบอร์ดเนี่ยจะจะยืนข้างๆเหมือนปู เวลาเราตกเนี่ย
เหมือนอะไรนะเหมือนอะไรนะ
เหมือนปูฮะ
เหมือนปูเหมือนปูเวลาปูเดินนะครับปูเดินออกข้างนี้ครับปูเดินนี้ฮะ
ก็คือเวลาเวลาเวลายืนเนี่ยจะยืนท่านี้เวลาตกก็คือ ยังมีขาที่เหมือนปูลงเดินลงคูนาเขาจะทรงตัว
แล้วมันดีหรือไม่ดี
ดีกว่าครับ
แหมมันต้องดีกว่าแน่นอนครับคุณผู้ชม ดูครับ นี่คือสเก็ตบอร์ดแบบทั่วไปที่เราเคยเห็นกัน ก็จะไถไปเรื่อยๆ ให้เมื่อยกันเล่นๆครับ แต่ถ้าเป็นสเก็ตบอร์ดของคุณ Innovation Man แล้วก็ มันจะสบายกว่า เท่กว่าแบบนี้นั่นเองครับ เรียกได้ว่าบังคับก็ง่าย แถมคุณจะไม่ต้องเสียเหงื่ออีกต่อไป โอ้โห เกิดมาผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับ สุดยอด
การใช้งานของเขามันคือยังไงเป็นไฟฟ้า
เป็นไฟฟ้า
ไฟอะไรที่ไหนยังไง
เป็นไฟแบตเตอรี่สิบสองโวลต์สองลูกก็มีตัวอะแดปเตอร์ครับไปชาร์จอีกทีหนึ่งชาร์จก็มีตัวเสียบแจ็คชาร์จ
ติดเปิด
ไหนฮะ
เป็นอะแดปเตอร์อยู่ตรงนี้
เดี๋ยวเลยก็เปิดก่อน
อ๋อเสียบได้เลยใช่ไหมครับนี่
ครับ
อ๋อนี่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 
เป็นแบบแจ็คแบบ
แบบแจ็คเหมือนในรถจักรยานไฟฟ้า
นี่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  อ๋อนี่เปิดปิด
ครับอันนี้เปิดปิด
อ๋อ
แล้วก็มีระบบ
ฮะ
แบ่งล้ออัตโนมัติก็คือเป็นตลับฟรี differential gear
อะไรนะครับอะไรนะครับ
อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตลับฟรีสองล้อหลังให้ตัว
ไม่สับสับภาษาอังกฤษมาเยอะ
differential gear
differential gear
แปลว่าอะไรครับ
ครับ
อัตราทดของการจักรกลการหมุนครับของมอเตอร์
ครับ ครับ
พี่ทรงพลเข้าใจถูกแล้วครับผมอาจารย์อาจารย์ช้าไปนะครับผม
แล้วแล้วเวลาเขาเขา
ผมไม่ใช่ผมไม่ได้จบเครื่องกลนี่
เวลาเขาอ่าทำงานพร้อมกันทั้งสองล้อ
อ่ะ อ๋อนี่นี่นี่ทำงาน
แล้วก็เบรก เบรกพร้อมกันทั้งสองล้อหลัง
อ่าเดี๋ยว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 เอาหันหน้าหันหน้าหันหน้าออกหันหน้าออกหมุนหมุนหน้าออกไหนการทำงานเนี่ยฮะเราจะเริ่มเริ่มทำงานกด
ครับ ตัวนี้คือเร่ง
อ๋อนี่
ตัวนี้คือเบรก
อืม
มัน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 มีลักษณะเหมือน acting ไปในตัวก็คือเบรก
อ๋อ
คือถ้าไม่เบรกท่านี้มันจะไม่เบรกจริง มันต้อง พูดซื้อไปใหม่ๆคือเบรกไม่อยู่ครับเพราะไม่มีมือแบบนี้
ครับ
ต้องมีมือนะครับมันถึงจะเบรกอยู่นะครับผม
ครับ
ขายขายให้เต็มที่นะกรรมการ
นะฮะ
ครับผม
ต้องซื้อคุณทั้งสอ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 งท่านนะบอกให้เต็มที่
ครับระบบเลี้ยวเป็นแบบรถยนต์เป็นมุม
อ่า
camber มี toe in toe out
ระบบเลี้ยวคือใช้เทน้ำหนักใช่ไหมครับเทน้ำหนักอย่างนี้ครับ
ที่บ้านบอกด้วย
ใช่ครับเทน้ำหนักเอียงทั้งแผ่นแล้วก็
นี่เทอย่างนี้มาเลี้ยวซ้ายเทนี่เลี้ยวขวา
เรามาดูวิธีบังคับเจ้าสเก็ตบอร์ดปลอดเหงื่อกันแบบชัดๆอีกครั้งครับ เพียงแค่หมุนเท้าไปข้างหน้า ก็จะเท่ากับการเร่งเครื่องนั่นเองครับ แต่ถ้าคุณอยากเลี้ยวก็แค่ถ่ายเทน้ำหนักไปทางซ้ายหรือทางขวา แค่นี้ก็จะเลี้ยวได้อย่างง่ายดายครับ และสุดท้ายระบบเบรกก็เจ๋งจริงๆครับ เพียงแค่หมุนเท้าคืนกลับเข้าหาตัว ก็จะเบรกได้อย่างปลอดภัยนั่นเองครับ
อันนี้นะที่เขามานี่นะเขาขายไปแล้วด้วยนะทำจริงๆนะมีผู้ซื้อก็ไปแล้วนะต่างชาติก็ซื้อกันแล้วนะ
ครับผม ครับ
เอายังไงลองสาธิตกันดูไหม
ก็ ครับผมท่าที่จะเล่นทั้งหมดสามท่ามีท่ายืนในในในลักษณะการยืน
เอาเลยดีกว่าเอาเลยดีกว่านะเอาอาจารย์
ครับผม
ครับเชิญเลยครับ
เอาเลยนะ เอามามาเอาเอามามามา
ครับ
อย่าให้เสียชื่อนะเฮ้ย
อ่าเอา
แล้วก็เวลายกมาก็คือยกแบบนี้ได้
เห็นไหมครับยกง่ายครับน้ำหนักเบาครับพกติดตัวสะดวกนะครับผมโอ้โหเคลื่อนตัวง่ายมาก
แล้วท่าที่หนึ่งก็คือท่ายืน
นี่ท่าหนึ่งนี่
ต้องออกออกออก
มือไม่กลางได้ไหม
ยืนธรรมดาไม่ได้นะครับยืนธรรมดาจะไม่เหมาะคู่ควรกับสเก็ตบอร์ดนี้
ออกท่าทางนิดหน่อย
นี่ท่าหนึ่ง
แล้วก็เร่งเร่งที่เท้าหมุนที่เท้า
นี่ไม่ต้องเอาขาลงเลยเหรอเนี่ย
ไม่เอาลงอะ
ไปเฉยๆเลยครับไม่ต้องไถครับเห็นไหมครับ มันมหัศจรรย์เหลือเกินอ่ะ
โอ้โห
เบรกเบรกเบรกปึ๊บ
อ้าวเบรกได้ด้วย ไม่มีเอาขาลงเลยเหรอ
ไม่มีครับ
ไม่ต้องไถเผยถีบถีบไม่ต้องเลยเหรอ
ครับไม่มี
บอกแล้วพี่ตาไม่มีเหงื่อ
ไม่ต้อง
เฮ้ย
ออกไม่มีเหงื่อออก
เฮ้ยใช้ได้นี่
โอ้โห มันเจ๋งจริงๆครับคุณผู้ชม แถมยังเท่อีกด้วย แต่นี่แค่ท่าแรกเท่านั้นนะครับ
อ่าต่อต่อท่าสองท่าสองนั่งใช่ไหมนั่ง
ท่าสองเลยคุณ Innovation Man ท่าอะไรครับ
อันนี้เป็นท่าเด็กๆฮะท่านั่ง
ท่าเด็กๆปั๊บ
ท่านั่ง
ปั๊บปั๊บแล้วจะเล่นยังไงอะคุณ
แบบนี้ครับ
ดูสิครับอาจารย์
ยังเล่นได้อีก
อาจารย์ดูครับ
โอ้โห สุดยอดสุดยอด
อาจารย์ดูครับ
อ้าว
นั่งก็ยังเล่นได้
โอ้โห
เพลิดเพลินเหลือเกิน
ท่านี้ไม่เท่เลยอ่ะ
อ้าวเบรกได้อีก
อืม
อ่ะสองละสองละอ่ะ
ท่าที่สามเป็นท่าวัยรุ่นฮะท่านอน
ท่าวัยรุ่น
อ่าวัยรุ่น
นอนเล่นครับ
โอ้โหแพลงแพลงกิ้ง
ดูครับท่า planking ไปแล้วครับ
โอ้โห
เรียบร้อย
ว้า
Innovation Man
ไปได้จริงๆ
ท่าสุดท้ายนี่ต้องบอกว่าท่า Innovation Man จริงๆ
ครับผมนี่ครับ
โอ้โห
นี่ครับสุดยอดครับ
เบรกเบรกเบรก
แล้วจะเป็น
โอ้โห ท่าที่สามนี่เอาใจผมมาเลยครับ เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นคน